อ้าวสวัสดีครับลูกพี่
ครับผม
ไอ้มื้อนี้วันอาทิตย์เด้ขึ้นมากินไก่แท้มื้อนี้สุดยอดนี่
ตามมาจาก TikTok ครับผม
สาขาหนึ่งเนาะ วิทย์เพิ่นมาเลยมาสาขา2ของบ่าวเอ๋เนาะมื้อนี้ครับผม
แม่นะครับ มาแรกก็เลยลองมาสาขา2ครับ
แน่จะมีอูเพียเนาะอูเพีย
ตามมาครับตามมาจาก TikTok แน่นอนครับแบบ
ครับ
อูเพียครับนำเสนอ
<laughs> อูเพียแต่ต้องมีต้องมีน้องแนวแก่ข้าวเนาะจังสิเสียบ
signature เลย นะครับ ไม่ยังเข้ากัน
ไอ้จังเข้ากันนั่นวะ
เห็นซ้ำเหนียวพ่อครับ
อีสานบ้านเฮา
เออเข้ากัน
โอเค
สบาย
ก็ขอบคุณหลายเอาสะอาดแซ่บๆนะครับผมนะ
ครับ
ผมครับ ครับผมวันนี้เด้อมาเบิ่งเด้อครับผมไปบ้านลาดเบ้าเอนะครับผมเข้ามาประมาณนี้นะครับเนาะ ข้างทางกับรถจอดกับพ่อมีหมองจอดนะครับเนาะใต้ทางนะครับเนาะ สำหรับเสาร์วันอาทิตย์นะครับผมมื้อนี้ มาเบิ่งเด้อพวกลูกค้าเพิ่นมาแบบใดไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง ลูกค้าเพิ่นหลายบ่เนาะ โอ้รถลาด แน่นอนอีก ของแท้เลย ไปลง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 ไป เนี่ยครับ นี่ ฉากหลังเพิ่นครับผมของแท้ของแท้ครับผม นี่แหละ เสบียงเสบียง ไข่หำ ไข่หลังใส่ ครับ นะครับไปลวกจิ้ม สวัสดีครับผมเมื่อนี้ครับผม มาเบิ่งบ่าวเอขายของครับผม นี่บรรยากาศ ของแท้บินกับออเดอร์ไลน์นะครับเนี่ย บรรยากาศในร้านนะครับผม ซาเนี่ยนะครับเนาะ ตัวไปได้ครับ สุดยอดครับสุดยอด นี่บรรยากาศในร้านนะครับเนาะ นะครับตำมะละกอครับผมตำมะฮุ่งครับผม สำหรับ บ่าวเอครับ ปักเผาปักเผาเพิ่น ของแท้ของแท้ ครับ เอาเบิ่งบ่าวเอซอยจุ นี่ ของแท้ของแท้ลูกค้ากระทาอยู่นะครับสำหรับมื้อนี้ครับผมก็ซาเนี่ยก็โอเคทาแน่ครับเด้อพี่น้องเด้อ วันอาทิตย์วันหยุดครับผม อันนี้คือปักบกย่างครับปักบกย่าง ของแท้ของแท้ ผักเสริมเลย
ยังไม่ได้ใส่เนื้อ
เนื้ออย่างเนื้อหมูดูมั้ย นี่ครับซอยจุ
ซอยจุสีเนาะ จิ้มไปด้วยด้วยนี่น้ำจิ้มจิ้ม
โอเค บรรยากาศ คืออยู่ ให้เสียออมเหมือน ไปครับวันอาทิตย์เปิดจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับผมไม่มีมือหยุดนะครับผม แน่ หรืออาจจะมีกันแล้วแต่เพิ่นจะหยุดมือใดครับผมไปยาวไปครับตลอดอาทิตย์เป็นคนหยุดนะครับผมขอบคุณหลายที่มาอุดหนุนนะครับผม มา เมนูมื้อนี้ออเดอร์หลายแต่ก็ไปได้ครับ ไปครับผม อ้าวจะไปครับสำหรับวันที่ครับผมบ่าวเอ๋ครับผมบ่าวเอ๋แน่ ของแท้ของแท้เพื่อน ของแท้ ใช่กับมารอทั้ง กินอยู่โต๊ะทั้งใส่ถุงนะครับเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะ ซาแน่นอนนะครับสำหรับวันอาทิตย์นะผมแต่ว่าก็ไปได้อยู่ครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้มวนคือคืนดีนะครับเนาะ สำหรับบ่าวเอ๋ วันอาทิตย์จันทร์ถึงอาทิตย์นะครับเนาะ เมื่อได้หยุดกับเพื่อนก็ขี่บอกตามเพจตาม ไล่สดอยู่นะครับเนาะ บรรยากาศ สุดยอดสุดยอดคืออยู่ครับผม นี่แหละ มากินกับอุ่นหนุนหลายๆเด้อครับขอบคุณหลายๆสำหรับพี่ทาง แต่งหน้าแต่งตาของ ดอกดารานะครับผมเนาะ ลืมเสื้อละ ขอบคุณหลายที่มาอุดหนุนนะครับผม
ลาบงัว
เตาหม้อหนึ่งเขา ไปเลย ห่อออก ว่าอยู่อย่างไม่หมอครับพี่น้อง เอาเกียร์มาใส่